สวัสดีครับจากเพจ Avocado to Home นะครับ วันนี้ เราจะมาบอกวิธีการดูแลต้นหลังจากการเพาะเมล็ดแล้วนะครับ ต้นที่เพาะเมล็ดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือยังไม่แตกนะครับ นี่ยังไม่แตกยอดออกมานะครับ อันนี้เริ่มแทงยอดออกมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้แทงออกมาแล้วนะครับ อันนี้กำลังเริ่มจะแทงนะครับ ช่วงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ระวังเรื่อง หอยนะครับ 1 2 แมลง 3 เชื้อโรคเชื้อรานะครับ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยู่ในที่ร่มชื้นนะครับ จะทำให้เกิดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับ สิ่งสำคัญคือการคลุกยาตั้งแต่ก่อน เพาะเมล็ดนะครับ ก็คือใช้พวก ยากันเชื้อราต่างๆนะครับ แล้วก็2พวกนี้เราต้องพ่นกันแมลงไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แมลงเนี่ยมากัดกินยอดอ่อนของเขาได้นะครับ ตรงนี้ นี่ ยอดนี้มันจะอ่อนมันจะไม่ค่อยทนต่อแมลงนะครับ ต่อโรคด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเมล็ดเนี่ยก็จะ ค่อยๆแห้งไปนะครับ นี่ อันนี้คือต้นสต็อกของเรานะครับ สต็อกคือเอารอไว้เสียบนะครับ ไซส์พวกนี้ก็จะเริ่มเสียบได้แล้ว อีกสัก2อาทิตย์ก็คงเริ่มเสียบแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ไปดูต้นที่ เสียบกันแล้วไว้แล้วนะครับ ต้นที่เสียบไว้แล้วเนี่ย ก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ นี่วิธีเสียบก็ง่ายๆครับ ตัดต่อเสียบแล้วก็ เสียบต้นทิ้งไว้นะครับ นี่ใบเริ่มเดินแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เห็นไหมครับ ใบเริ่มแตกออกมาตรงตาตุ่มข้างๆนี้แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะครับ ช่วงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ติดไม่ติดเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงนี้เลย นะครับ ต้องค่อนข้างดูแลพยายามรดน้ำ แต่อย่าให้เขาเปียกนะครับ นี่แล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับ มันก็มีรอดบ้างไม่รอดบ้างนะครับ แต่ก็ อยู่ที่ฤดูเสียบด้วยกิ่งการคัดเลือกกิ่งสายพันธุ์ที่เอามาเสียบก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็บอกไว้ตั้งแต่คลิปก่อนแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้เราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ เราจะปล่อยให้เขา เจริญเติบโตเองนะครับ แล้วก็ ระวังเรื่องแมลงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้ามีโรงเรือนไว้ในโรงเรือนยิ่งดีนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีแมลงมาก่อกวนนะครับ พอขยับไปอีกสัก นิดนึงเนี่ย อันนี้คือต้นที่เริ่มแตกใบออกมาแล้วนะครับ อันนี้สายพันธุ์บัคคาเนียนะครับ นี่ ช่วงนี้ต้องพ่นยากันแมลงไว้เลยนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ย รอดยากนะครับ เดี๋ยวโดนแมลงกัดกินใบแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งไปหมดเลย นี่อันนี้คือยอดที่อ่อนมานะครับ แล้วก็อันนี้คือต้นที่พร้อมแล้ว รอใบให้มันเขียวเข้มอีกนิดหนึ่งก็พร้อมปลูกได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอนุบาลไว้อยู่ สนใจต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับ สายพันธุ์ดี โทร 0871577899 น้องตัวนะครับ นี่ของเรามีครบทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ปีหน้าเราจะมีสายพันธุ์ RM1 นะครับ ข้อดีของ RM1 คือออกต้นฤดูนะครับ แล้วก็เนื้อเหลืองสวย แต่เดี๋ยวผมจะทำสกู๊ปสำหรับ RM1 อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ถ้ามีปัญหาด้านไหน โทรมาถามได้เลยนะ ไม่ต้องซื้อก็ได้ โทรมาถามว่าไม่เข้าใจตรงไหน ก็ถามได้เลยนะครับ เรายินดีให้คำชี้แจงให้คำตอบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ